สวัสดีครับ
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 เชิญครับ
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับผม
กำลังลาดตระเวนอยู่เลยครับ
ลาดตระเวนอยู่ฮะ
ครับ
อ่า แล้วภารกิจนี่คือหน่วยไหนครับผม
เดลต้าครับผม
เดลต้านะฮะนี่ก็คือ
เดลต้าหล่อจริงๆนะเดลต้านะฮะ
ของเดลต้านะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์แต่งกายเดลต้าก่อน ขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับผม
ใช่
ก็คือในเรื่องของชุดนะครับ เป็นไงครับคุณยอดลายพราง
ลายพราง อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาเดแคม
ครับ
เอ ซี ยู วูดแลนด์แล้วแต่ท่านเลยขอให้เป็นลายพรางนะครับ
ครับผม
บนพรางล่างพราง
ครับ
นะฮะนี่คือเครื่องแบบหลักๆเลยของเดลต้าส่วนเวสหมวกอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยครับถุงมือสนับเข่านี้เราไม่ไม่ไม่ระบุนะขอแค่เสื้อกับกางเกงก็พอที่เป็นหลักนะฮะ
ครับ ครับที่สำคัญครับ นี่ครับ ปัจจัยในการเล่นของมิวซิมคือแม่น้ำครับ ถ้าใครมีนะฮะ พยายามหาซื้อเข้ามานะครับเพราะว่า
ใช่ครับเพราะร่างกายของเราต้องการน้ำประมาณวันละ สองถึงห้า ลิตรนะครับและยิ่งเหนื่อยๆอย่างนี้นะมาเล่นมิวซิมนะสองลิตรครึ่งมีไว้เป็นดีที่สุดนะครับขนาดสองลิตรครึ่งนะฮะ
อ่าครับ ใช่ครับ อือฮึเอาละครับ ขอเชิญคุณดิวพูดในเรื่องของภารกิจของประเทศเดลต้ามีอะไรบ้าง
ครับผมก็ภารกิจของเดลต้านะครับ จะมีการค้นหานักบินที่หายไปครับผม แล้วก็คุ้มกันหัวนิวเคลียร์
ครับ ครับ
อ๋อมีหัวรบ
ครับผม
เป็นหัวจรวด
นิวเคลียร์ด้วย
ครับ
ใช่ไหม อืม ถือว่าภารกิจนี้สองภารกิจเลย
ใช่ครับ
ในเวลาเดียวกัน
ที่เป็น ภารกิจที่เรียกว่าอยู่ในชั่วโมงเดียวกัน
ใช่ครับผม
อืม ถือว่างานหนักงานหนักของเดลต้าเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ค่อนข้างหนักครับ
อ๋อ
แต่ก็แลกมาด้วยที่ว่าเราได้ฐานที่สบายมากเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เดลต้านะฮะ
พื้นที่เดลต้าค่อนข้างที่จะสบายนะครับผม โอเค
ไม่ใช่ว่าคนคุ้มกันฐานมานั่งปิ้งย่างกันอยู่นะฮะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
คงไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มี
พื้นที่มันให้เหลือเกินนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออาคารสองชั้นด้วยนะครับ ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยในส่วนของเดลต้านะครับผม
ใช่ครับทางนี้สบายนะครับ เก็บของเก็บอะไรได้ด้วยนะฮะปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวหายนะฮะ
อืม ได้ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ
ใช่
ของเดลต้า
มีลมมีลมโกรกตลอดนะเห็นมีลมพัดเข้ามาตลอดพวกเรา
ใช่
ไม่ไม่ร้อนนะฮะถ่ายทำกันรู้สึกไม่ไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใดนะฮะ
ได้ครับ
ครับ
ก็ภารกิจตั้งแต่เที่ยงนะครับ จนถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่มถือว่างานนี้มันแน่นอนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้พอแนะนำพื้นที่ของเดลต้าแล้ว ไปดูพื้นที่ ที่โล่งกันในในป่าสนที่เมื่อสองสามปีที่แล้วมั้งที่ก็โดนพายุ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่านะฮะนะฮะ
อ๋ออ๋อส่วนที่โดนมีโดนพายุมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีโดนพายุตรงนั้นก็ก็น่าเล่นอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไป
เดี๋ยวพาท่านไปดูกันดีกว่าว่า
โอเคไหม
วันนี้เราจะพาดูอย่างละเอียดเลยนะฮะว่าพื้นที่ที่ว่าเราใช้จริงในภารกิจเนี่ยทุกๆท่านจะได้เห็นด้วยกันและสามารถ คุยกันวางแผนกับหน่วยรบของท่านเองได้เลยนะครับวางแผนกันล่วงหน้าได้เลย
อ่า
ไม่ต้องมาวางกันหน้างาน
ครับ
นะฮะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันครับคุณยอดโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้